เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าไวน์นะครับหรือน้ำผลไม้ที่มีแอลกอฮอล์เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นไวน์แดงหรือไวน์ขาวนะครับเวลาดื่มเขาจะไม่ผสมอะไรเลยนะฮะไม่ใส่แม้กระทั่งน้ำแข็งนะครับเพราะว่ามันจะทำให้ไวน์เนี่ยเสียรสชาตินะครับอย่างมากสุดก็คือเอาไปแช่ให้มัน chill นะครับหรือว่า decant เพื่อให้มันหายใจนะครับแต่บังเอิญว่าผมไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งมานะครับเป็นคลิปของต่างประเทศนะครับสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะครับสิบตาเห็นไม่เท่าลงมือทำอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมใช้ไวน์แดงนะฮะ นี่ครับ แล้วเขาผสมด้วยตัวนี้ฮะ นมข้นหวานนะครับ อ่ะลองใส่ลงไปเลยนะครับ ประมาณหนึ่งนะฮะ อ่ะประมาณนี้แล้วกัน โอเค คนหน่อย คนให้มันเข้ากันนะครับ นี่สีเริ่มเปลี่ยนแล้ว ลองดื่มเลย อืมถามว่าดื่มได้ไหม ดื่มได้นะฮะรสชาติไม่ได้แย่นะครับ เอางี้ครับคนที่เขาทำไวน์นะฮะเขาบ่มไวน์มาเป็นสิบสิบปีนะครับนะครับบางขวดเป็นร้อยปีก็มีนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับเขาต้องการให้เราได้ดื่มด่ำกับรสชาติที่แท้จริงของมันรสชาติที่มีความซับซ้อนของตัวไวน์นะครับ ไม่ควรดื่มนะครับไม่ควรหาทำนะครับไม่รู้จะทำไปเพื่ออะไรนะครับ